เฮ้ย mage ไอตัวนี้แหละ ลองโดนโอเคล็อกปืนยิงปืนยิงเรียบร้อยครับ นี่แหละครับ ข้อดีของโล mage ล็อกเรียบร้อยเอา mage เอา mage เอา mage นั่นแหละสวยสวยนี่ครับนี่ครับ เอาธรรมชโยอะไรธรรมชโยเฮ้ยป้อมยิงกูอีก ป้อมยิงกูอีก เอาป้อมดิธรรมชโยตายแล้วไอ้สัตว์ นี่ต้องเล่นแบบปรวนๆอย่างนี้เลยครับนี่แล้วก็คิสซี่คิสซี่เรียบร้อยโอมาไปตีแล้วครับ นี่ครับ ตัว damage น้อยก็สามารถฆ่าได้นะครับให้เพื่อนเราไปตี เอาล่ะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม SaveTH นะครับแล้วก็วันนี้ครับเห็นหลายคนขอกันเข้ามาครับสำหรับตัวโลกิ นะครับมีหลายคนนะครับที่ขอเข้ามาไม่ใช่แค่โลกิตัวเดียวมีเฟนิกซ์ด้วยลิปโป้อะไรประมาณนั้นครับแล้ววันนี้ครับจะมาเล่นเฟนิกซ์ก่อนครับ โดยการจัด rune เวทสุดโหดแล้วก็จัด item นะครับมาดูกันเลย นี่ครับ item ที่ผมจัดครับนี่นะครับ Orb of the Magic นะครับแล้วก็รองเท้าเวทครับสมุดเวท อันนี้พลาดไม่ได้แน่นอนครับเจาะเกาะเวทครับ 75% แล้วก็นี่อีกครับ สร้างความเสียหายเวทครับบวก 30% โบนัสเวทโอเคแล้วก็อันนี้ครับ เมื่อ HP ต่ำกว่า 40% จะสร้างโล่ 450 ถึง 1,500 โบนัสเวท 30% skill ติดตัวเวทแวมไพร์ครับโอเค เวทแวมไพร์เราจะไม่ใช้นะครับ เราจะใช้อันนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่เลยครับ เราจะใช้เป็นเซตนี้นะครับนี่มีเจาะกอเวทครับแล้วก็อันนี้สองอันนี้ โอเคแล้วก็มีเวทแรงครับนี่สมุดเวทบวกพลังเวท400แล้วก็ skill ติดตัว เพิ่มพลังชีวิต 1,400 นะครับโอเค มาเดี๋ยวให้ดู rune กันก่อน นี่ครับ rune ที่ผมจัดนะครับ นี่ยังบวกพลังเวท 41.9% นะครับแล้วก็เกาะ 24 เอ้ยบวก49เอ้ย41นี่แหละธรรมดาไม่มีเปอร์เซ็นต์ ต้านทานเวท 16.7 แล้วก็บวกพลังชีวิต 900 ครับ ลด cooldown 3.2% ครับช่วงนี้ก็เป็นหวัดนะครับ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้ครับว่าสายเวทควรใส่อะไรนะครับ นี่ครับใส่อันนี้ไปเลยครับเพิ่มพลังเวท 5.3 ใส่ให้หมดไปเลยนะครับ ส่วนรูนสีม่วงเนี่ยให้ใส่เป็นพลังชีวิตก็ได้นะครับ ให้ใส่ให้หมดเลยนะแล้วสีเขียวครับนี่ครับพลังเวทแล้วก็ลด cooldown ครับ ใส่แบบนี้เวทแรงแน่นอนครับแล้วก็ไปออกของเจาะกอเวททีหลังนะครับโอเคอันนี้ก็แล้วแต่คนเล่นนะครับแต่ รูที่ผมแนะนำกับ item อะแรงแน่นอนครับโอเคเราไปเล่นกันเลยดีกว่าไป โอเคเราเปลี่ยนการออกของใหม่ครับ อันนี้เพิ่งจัดใหม่สดๆเลยนะครับ เมื่อกี้มันอาจจะไม่ work ไง เพราะว่า เอาสมุดเวทไว้ข้างแรกๆไง ตอนนี้จะเอาสมุดเวทไว้ข้างหลังนะครับ โอเค นี่ครับจัดของตามนี้เลยนะครับ เซตเวทแรงแล้วก็ rune นะครับ โอเคมา เมื่อกี้เพิ่งคิดเปลี่ยนจากการจัดของใหม่ โอเค ไปเลยครับปรากฏคนเดียว เมื่อกี้ผมเพิ่งคิดเนี่ยว่าจัด item ยังไงให้มันดูดี ผมว่า ให้มันใช้ได้จริง ผมว่าเปลี่ยนใหม่ดีกว่าไงเลยแบบ เอาแบบนี้แทนครับ จัดเป็นแบบนี้แทน โอเค ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะ โอเค ส่วนจะให้ผมเล่นตัวอะไรก็ขอมาได้นะครับ เห็นหลายคนขอมาเยอะเฟนิกซ์เดี๋ยวจัดเฟนิกซ์ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ คลิปหน้า ก็หรือว่าอยากให้เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันไม่ได้นะครับ หรือว่าเป็นตัวอื่นหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยก็ เม้นเลย มาครับ มา มีนักฆ่า โอเคมี assassin อยู่ทีมเรา โลกินะครับจะเป็นสายป่วนนะครับ ซึ่งเวลาโลกิเนี่ย ถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องมีนักฆ่าคนหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะให้โลกิล็อกไงแล้วก็ ให้บัตเตอร์ฟลายหรือนาคอก็ได้วิ่งไปตีให้ตายครับ หรือว่าให้ skill แรกก็ได้ครับ stun ครับ แล้วก็นั่นแหละ ให้ทีมจัดการนะครับ จะออกเป็นสายปรวดนะ แต่เซตที่ผมจัดมาเนี่ยเวทแรงแน่ skill แรกทีโอ้โหเลือดลดวูบอะถ้าหลังๆเกมนะครับ ล็อกขนาด skill ulti มันล็อกยังมี damage อะผมลองแล้วเวทแรงจริง โอเค rune ก็แรงนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู rune คร่าวๆนะครับ ผมก็อธิบายเรื่อง rune ไปแล้วแหละ โอเค บวกพลังชีวิตตั้ง900นะ บวกเยอะไปไหนก็ไม่รู้ นี่ครับทีมที่เราเจอ มา โอเคมาแล้วครับ skill แรกของมันนะครับก็คือ stun นะครับ จะเป็นแผนวงจรกับดักนั่นแหละ นี่ครับ คือเล่นเป็น mage เนี่ยง่ายๆครับต้องใจเย็นๆครับ อย่าเพิ่งไปล้ำเส้นล้ำน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไปแบบเดินล้ำอย่างเงี้ยคุณจะสามารถโดนล้วงได้ครับ เพราะว่าโลกิไม่มี skill หนีนะครับ ต้องเล่นให้ระวังครับ อย่าข้ามน้ำครับ อันนี้ บอกไว้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่โดนล้วงง่ายมากสำหรับตัวโลกินะครับ ถึงจะตัวนี้จะเก่งจะป่วนก็จริงแหละครับ แต่มันโดนล้วงง่ายมากครับ เพราะมันไม่มี skill หนี ต้องระวัง โอเค ใน mage ต้องใจเย็นๆด้วยครับอย่าตายบ่อย แท้งอะตายบ่อยได้แต่ mage อะตัว damage อะตายไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะไม่เกิดไง โอเค เวล2นะครับ พยายามอย่าล้ำน้ำนะครับหรือว่าให้ไปปล่อย skill แล้วกลับมาก็ได้ครับเสี่ยงต่อการโดนล้วงนะครับ นี่เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่ง นี่ แหมเราก็รูนแรงกันด้วยเซตที่จัดมาก็แรง ดูจากนี่นะครับดูเลือดก็รู้นะครับว่าเลือดมันเยอะแค่ไหนเยอะเท่าลิโป้อะคิดดู มา โอเค ใจเย็นๆครับเล่น mage ต้องใจเย็นๆใจเย็นๆครับ พยายามอย่าตายบ่อยโอเค ล่างเนี่ยมันจะโถมกันอย่างนี้ครับนี่ครับ ถ้าล้ำมาทีไรเนี่ยจะโดนโถมแบบนี้ครับ ซึ่งเป็น mage เนี่ยมันไม่มี skill หนีไงบางตัวก็มีนะ น่าจะโดนโถมโดนฆ่าแบบนี้นั่นแหละโดนแล้ว นี่แหละครับข้อควรระวังของการเล่น mage เป็นความรู้เทคนิคอีกอย่างหนึ่งโดนโถมง่าย เฮ้ยบัตเตอร์ไฟจะไปเอามังกรละ เฮ้ยอยู่แถวนี้เห็นอยู่เห็นอยู่ มาเลยมา มันซุ่มอยู่ว่ะนั่นไง บัตเตอร์ไฟตีแล้ว เดี๋ยวคอยลาดก่อน โอเคไปเลย skill ลาดมาแล้วไม่ทันว่ะ ผมมานี่มา ผมไม่มีใครมาเอามังกรกันเลยเว้ยไม่เป็นไร ได้เปล่าได้เปล่าอย่ามันเวล4นะ บัตเวล4ใจเย็นๆ ไม่มีใครมาเอามังกรกันเลยเหรอ โอเค เรามีปืนอยู่เราดันป้อมไม่ได้ครับ เสียงมันซุ่มเหมือนกันเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดักเช็คป่าก่อนครับเช็คป่า เดี๋ยวแม่งซุ่มมาอีกล็อกแม่งเลยสานิด ระวังนะระวังนะ ระวังนะเว้ย ซานิดอยู่ข้างๆเหรอ ผมว่ามันจะโถมมาแน่เลย คงไม่โถมมาหรอกนะ โอเคป้อมกลางใกล้แตกแล้วครับ อ้าวนี่แหละนี่แหละเรียบร้อยโดน stun ครับ skill แรกผม เรียบร้อยตายแล้ว โดน skill แรก stun เข้าไปก็จบอะครับเพราะว่ามีนักฆ่าอยู่ในทีมเดียวกันนะครับ ซึ่ง stun เนี่ยก็ให้ไปฆ่าได้โอเค เฮ้ย stun เพื่อให้ทีมเราไปฆ่าไปตี พูดผิด ซานิดดันเพลินเหรอวะ ซานิดดันเพลินเหรอวะ โอมาลูกโอเคกันป้อมไว้ ล่าง มังกรจะเกิดแล้วนะมังกรอ่ะ เตือนไว้ก่อนมาเอามังกรด้วยนาคอสอ่ะ มังกรนี่เป็นจุดเปลี่ยนแบบใครได้มังกรนี่แบบจะได้เปรียบมากครับ เฮ้ยเมดไอตัวนี้แหละ ลองโดนโอเคล็อกปืนยิงปืนยิงเรียบร้อยครับนี่แหละครับ ข้อดีของโลกินะครับ ปืนก็มี damage ล็อกให้ปืนไปยิงได้ครับ เป็นเรื่องธรรมดาง่ายๆเลยครับ โอเคมามังกรกันรีบรีบรีบ รีบครับมังกร ข้อดีมากมี คือใครเอามังกรก่อนนะจะได้เปรียบมากครับโอเคมา เราก็ชอบพูดวนไปวนมา สตันมาไม่ทันเรียบร้อย จริงๆ skill 2เราก็ damage แรงนะครับไม่ได้ไม่แรงนะแรงนะ skill 2เนี่ยอันเนี้ย คือใครใส่ rune เวทแรงเยอะๆเนี่ยออกของเป็นเนี่ยแรงแน่นอนครับ ไม่ใช่บางคนแบบเล่นโลกิไม่ค่อยเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อย skill 2แล้วฝั่งตรงข้ามมันเดินเหยียบสบาย <laughs> อันนั้นก็เบาเกินนะครับ โอเคมา เอาไม่มีใครมากันเหรอนี่เมดล็อกเรียบร้อยเอาเมดเอาเมดเอาเมดนั่นแหละสวยสวยนี่ครับนี่ครับ เอาธรรมชโยอะไรธรรมชโยเฮ้ยป้อมยิงกูอีก ป้อมยิงกูอีก เอาป้อมดิธรรมชโยตายแล้วไอ้สัตว์ ป้อมไม่ยิง โอเคนะคอตายไปแล้วครับ คิสซี่คิสซี่ใจเย็นนะ คิสซี่โอ้โห แหมหนีไม่ทัน มาแล้วครับโอ้โหป้อมบนโดนดันนะ ให้รีบไปหาโอมาก่อน มันวิ่งไปเร็วจริงๆเว้ย ส้มมาส้ม อ้าวคุณมาอย่างนี้โดนนี่ครับคิสซี่ก่อนเลยนะคิสซี่ก่อนเลยเรียบร้อย โอ้โหซานิสเอาผมว่ะซานิสเอาผมว่ะแต่ไม่เป็นไรครับเราล็อกคิสซี่ไปแล้วไหนๆก็มีความ ช่วยเหลือทีมนะครับ เรียบร้อยทีมเก็บหมดแล้วครับโหดีมากดีมาก มาครับมาครับ โอ้โหเคลียร์ตรงนั้นเยอะจังนี่ถ้าไปเคลียร์ด้านนี้รวยเลยเนี่ย โอเค เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น ใจเย็นนะครับผมมี โอเค มา อันนี้แหละนี่เนี่ยในป่าเนี่ยธรรมชโยเนี่ย เฮ้ยนั่นแหละสวยนะคอสโหนึกว่าจะไม่มา เรียบร้อยโดนไปดิ มาธรรมชโยธรรมชโย สวยเพื่อน ดีนะครับที่ผมระวังตัวไว้ก่อนไม่เดินล้ำหน้าไปนะครับไม่งั้นจะโดนล้วงอีก โอเค มา ใครเล่นโลกินี่ต้องเล่นแบบปวดๆอย่างนี้เลยครับนี่แล้วก็คิสซี่คิสซี่เรียบร้อยโอมาไปตีแล้วครับ นี่ครับ ตัว damage น้อยก็สามารถฆ่าได้นะครับให้เพื่อนเราไปตี นี่เรียบร้อยจบได้เลยนะล็อกอีกล็อกไปอีกล็อกไปอีก มาดิเรียบร้อยครับ โคตรป่วนอะโลกิอะ โคตรป่วนบอกเลย โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคนะ มา โอเค ใครที่เล่นโลกินะครับแนะนำนะครับให้เล่นแบบปวดๆแบบล็อกๆเลยนะครับ แต่ต้องทีมเราต้องมี damage ด้วยนะครับไม่ใช่ทีมเราไม่มี assassin อย่างเงี้ยมันจะเก็บลำบากนะครับ เพราะว่า skill ล็อกโลกิอ่ะมัน damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอกครับแต่ถ้าหลังๆเกมอ่ะแรงนะ แต่ถ้าแรกๆอ่ะเอาไว้ล็อกเพื่อให้ทีมเราตีเฉยๆครับซึ่งเป็นได้เปรียบมากนะครับถ้าเราแบบคอยใช้ skill แรก stun แล้วก็ ultimate skill เราล็อกศัตรูเอาไว้อ่ะ ก็ป่วนทีมได้เลยครับ ซึ่งได้เปรียบมากๆแต่ถ้าคนแบบยังไงอ่ะ คือแบบเล่น mage เนี่ยมันต้องอยู่หลังเพื่อนอยู่แล้วครับไม่เดินล้ำไปอ่ะ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บางคนหลายคนอาจจะได้สาระสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับแล้วเจอกันคลิปหน้า โอเคบาย